ได้มาล่าหุบเขา อันนี้แต่มีแต่สวตั้งแต่ตีเก่าป่าต่ำๆยายสมรก็ตีบ่เสือก็ตี ฟาดคนละมัดสองมัด หลายพื้นเลยข้าพเจ้าสุภาพนะครับ
นึกถึงหน้าไผแห่งฟาดแฮนโดยเฉพาะ
โอ้ย
ที่ปากแปร
ก็มันละลายนะย่างเฮาย่างออก8 นาทีเนี่ยนะมันก็เลยเฮาออกน้ำมันก็เลยละลาย
ไม่ด่ากินแล้วบ่มัน
บ่เนาะ ปากก็สวัสดี FC กำลังกอกข้าวนะ FC
เอาไม่ใช่
กินแห่ใส่เด้อ FC อ้าวเฮ้ยมึงไงเต็มแล้วมึง
หอมหินเลย
ติดฟันนั่นเหรอลูก
โอ้เห็นคือเห็นคือ
โดยเฉพาะดาด้านะ FC
อีหลีเพิ่
โซ่มนก็ยังไปหาโซ่มนก็ยังไปหา FC
ยายไม่ได้ทำแบบนั้นเด้อ
เจ้าคือกันแหละร้อยไปคือกันน่ะนะ
ไม่ได้ลอย ไป
เพราะว่าเงาอะไรตะคุ่มตะคุ่ม ยายสมองก็ย่องไปดู เห็นค่อยรีบกลับเลยอะ หลอนนะเวลาสวดมนต์อยู่มันมีเงาคุ้มคุ้ม ที่มันจะนิ่งมันไม่นิ่งเนาะ
ร้อนๆค่ะ
เลยอีอันนี้
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ ซุปเปอร์
โอ้ เรียกใครกินนี่เนาะเนี่ยมา
แต่เอ็มจัดไปแล้วนะ
กิน กินตีนเลย
ลูกก็จัดไปแล้วนะ มาเด้อเพื่อน FC กิน
จ่าเอ็มไปเรียกแอดมินมากินตีนน่ะ
แอดมินก็กินไปแล้วแอดมินกินไปหมดทุกคนแล้ว
แอดมินลุงเรียก
มินเอ้ย
แอดมินลุงเรียกกิน
มากินตีน ขออนุญาตเลยครับที่ใส่หมวกนั่นเลยหรอเดี๋ยวว่ามีมารยาท
พัน
มาแล้วเพื่อนก่อน
มันไม่ได้กินข้าวแบบมันก็มา
ก็จะนึกว่าแกไม่มาสวดไงไม่ได้สวดคาถาเงินล้านเลย
แซ่บไหม
อ่ะปากแปรอะไรปากแปร
ไปครับ
กลับแล้วครับ
ปากแปรสั่งให้หนูซื้อไอ้นั่นให้แล้วก๋วยเตี๋ยว
พะมนมโน
โอ้มันกินแกะต้มมะคอใหญ่ไหม
เสือพี่เสือเจ้านั่นละ
โอหลง
บอก
ลูกปคอใหญ่
ปากแปร คือยังไม่เตี๋ยวปากแปร
อ๋อปากแปร
เอารถไว้เนี่ย
เขากินอาหารญี่ปุ่น
นี่ครับสายตรงหาชิดปากแปรนะครับ ไล่สดอยู่ได้ลุง
ที่อ่ำเพื่อนว่า
เอายังบนลงบ่
ยังครับ
ยังเลยลุง
ไม่
อ๋อ
ฮัลโหลอยู่
มามากินต้มบะคอเยอะ บ้ามาหาดิ
เต็มหมออยู่
พอดีเขาเอาต้มตีนมาเลยมึงก็กินน้ำเนี่ยมากินตีนน้ำเดียว ครับ
สั่นบ่ซื้อแล้วก๋วยเตี๋ยวน่ะ
แล้วแล้วละแล้วแล้วละ
โอ้ยเป็นเกียรติมากที่อนุวัฒน์ถือกล้องให้
ไปฉายให้แบบชาร์จได้ดีไหมเนี่ย
พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จไอ้แบตเตอรี่ได้ด้วย
มาเด้อใครจะกินตีนอ่ะตีนเยอะ
จาก
เต็มถ้วย
เต็มถ้วยเลยตีนอ่ะ พี่นวัดกินตีนไหมพี่เยอะมากเลยพี่
กินครับ
ตีนไก่นะ
ตีนมันเป็นเล็บขบไหมลุง
ยายสมอน มากินตีนมายายมา
ดูนะมันเป็นเล็บขบด้วยนะ
อ๋อผมว่าไม่ขบอ่ะผมว่าตีนดำอ๋อโอ้นุ่นกินตีนแล้ว
ป้ากินอยู่
กินตีนแล้วเหรอครับ
ตีนค่ะ
ระวังนะปากเจอ
โอ้ก็เจอดอก
ก็กินจริงๆเนาะ
ก็กินจริงๆเนาะ
FC บอกว่า
นี่ตัวแห้งๆด้วยโอ้
น้องใครบอกว่าลุงเน้นจังเลยว่างั้น
ธรรมดาครับ
เริ่มจะใกล้งานแล้วเนาะ
มันพูดชัดถ้อยชัดคำดี
เน้นจังนะลุงคำว่าตรีน
ครับ
อยากได้ยกแต่น้ำค่ะลุง
ยังไม่เห็นมาเลยนะวันนี้ก็ไม่เห็น ที่7เลยด้วย วันที่6
ต้มปลาพี่อ้อยขายดีมากแล้วดีใจที่สุดเลย
ขายดีหมดหม้อ
ดูมันหนักได้เดี๋ยว
ตีนเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไหลไหล
ไปกินตีนเนี่ยนะ ไปกินตีนเนี่ย
ทำไมไปไว้บนรถ
เอาต้มผักก็ เจ้าก็ได้
เขากินตีน
กินอยู่
เออ
กินนี่ก็กินอยู่
เขาจะกินต้มป่าลุง
นี่ต้มปลาก็ไปกินเด้อ